ย่อมยุบย่อมไม่ก่อ ย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอา ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งเมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหมดนั้นก็ย่อมตามระลึกถึงอุปาทานขันธ์ห้าหรือขันธ์ใดขันธ์หนึ่งแห่งอุปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลายย่อมตามระลึกถึงรูปดังนี้ว่า ในอดีตกาลเราเป็นผู้มีรูปอย่างนี้ ย่อมตามระลึกถึงเวทนาดังนี้ว่า ในอดีตกาลเราเป็นผู้มีเวทนาอย่างนี้ ย่อมตามระลึกถึงสัญญาดังนี้ว่าในอดีตกาลเราเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ ย่อมตามระลึกถึงสังขารดังนี้ว่า ในอดีตกาลเราเป็นผู้มีสังขารอย่างนี้ ย่อมตามระลึกถึงวิญญาณดังนี้ว่า ในอดีตกาลเราเป็นผู้มีวิญญาณอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่ารูปเพราะสิ่งนั้นแตกสลายดังนั้นจึงเรียกว่ารูป แตกสลายไปเพราะอะไร แตกสลายไปเพราะความหนาวบ้าง แตกสลายไปเพราะความร้อนบ้าง แตกสลายไปเพราะความหิวบ้าง แตกสลายไปเพราะความกระหายบ้าง แตกสลายไปเพราะสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะสิ่งนั้นแตกสลายดังนั้นจึงเรียกว่ารูป ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าเวทนา เพราะสิ่งนั้นรู้สึก ดังนั้นจึงเรียกว่าเวทนา รู้สึกได้ซึ่งอะไร รู้สึกได้ซึ่งสุขบ้าง รู้สึกได้ซึ่งทุกข์บ้าง รู้สึกได้ซึ่งอทุกขมสุขบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะสิ่งนั้นรู้สึก ดังนั้นจึงเรียกว่าเวทนา ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าสัญญา เพราะจำได้หมายรู้จึงเรียกว่าสัญญา จำได้หมายรู้อะไร จำได้หมายรู้สีเขียวบ้างสีเหลืองบ้าง สีแดงบ้างสีขาวบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะจำได้หมายรู้จึงเรียกว่าสัญญา ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าสังขาร เพราะปรุงแต่งสังคตธรรมจึงเรียกว่าสังขาร ปรุงแต่งสังคตธรรมอะไร ปรุงแต่งสังคตธรรมคือรูปโดยความเป็นรูป ปรุงแต่งสังคตธรรมคือเวทนาโดยความเป็นเวทนา ปรุงแต่งสังคตธรรมคือสัญญาโดยความเป็นสัญญา ปรุงแต่งสังคตธรรมคือสังขารโดยความเป็นสังขาร ปรุงแต่งสังคตธรรมคือวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายเพราะปรุงแต่งสังคตธรรมจึงเรียกว่าสังขาร ภิกขุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าวิญญาณ เพราะรู้แจ้งจึงเรียกว่าวิญญาณ รู้แจ้งซึ่งอะไร รู้แจ้งรสเปรี้ยวบ้าง รู้แจ้งรสขมบ้าง รู้แจ้งรสเผ็ดบ้าง รู้แจ้งรสหวานบ้าง รู้แจ้งรสขื่นบ้าง รู้แจ้งรสไม่ขื่นบ้าง รู้แจ้งรสเค็มบ้าง รู้แจ้งรสไม่เค็มบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะรู้แจ้งจึงเรียกว่าวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายในข้อนั้นอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ในการนี้เราถูกรูปเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลเราก็ถูกรูปเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกรูปอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ ก็เรานี้แลพึงชื่นชมรูปในอนาคต แม้ในอนาคตกาลเราก็พึงถูกรูปเคี้ยวกินเหมือนกับที่ถูกรูปอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ เธอพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมไม่มีความอาลัยในรูปอันเป็นอดีต ย่อมไม่ชื่นชมรูปในอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งรูปในปัจจุบัน ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าในการนี้เราถูกเวทนาเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลเราก็ถูกเวทนาเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกเวทนาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ ก็เรานี้แลพึงชื่นชมเวทนาในอนาคต แม้ในอนาคตกาลเราก็พึงถูกเวทนาเคี้ยวกินเหมือนกับที่ถูกเวทนาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ เธอพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมไม่มีความอาลัยในเวทนาอันเป็นอดีต ย่อมไม่ชื่นชมเวทนาในอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งเวทนาในปัจจุบัน ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าในการนี้เราถูกสัญญาเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลเราก็ถูกสัญญาเคี้ยวกินแล้วเหมือนกับที่ถูกสัญญาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ ก็เรานี้แลพึงชื่นชมสัญญาในอนาคต แม้ในอนาคตกาลเราก็พึงถูกสัญญาเคี้ยวกินเหมือนกับที่ถูกสัญญาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ เธอพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมไม่มีความอาลัยในสัญญาอันเป็นอดีต ย่อมไม่ชื่นชมสัญญาในอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งสัญญาในปัจจุบัน ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าในกาลนี้เราถูกสังขารเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลเราก็ถูกสังขารเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกสังขารอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ ก็เรานี้แลพึงชื่นชมสังขารในอนาคต แม้ในอนาคตกาลเราก็พึงถูกสังขารเคี้ยวกินเหมือนกับที่ถูกสังขารอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ เธอพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมไม่มีความอาลัยในสังขารอันเป็นอดีต ย่อมไม่ชื่นชมสังขารในอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งสังขารในปัจจุบัน ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าในกาลนี้เราถูกวิญญาณเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลเราก็ถูกวิญญาณเคี้ยวกินแล้วเหมือนกับที่ถูกวิญญาณอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ ก็เรานี้แลพึงชื่นชมวิญญาณในอนาคต แม้ในอนาคตกาลเราก็ถูกวิญญาณเคี้ยวกินเหมือนกับที่ถูกวิญญาณอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในบัดนี้ เธอพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมไม่มีความอาลัยในวิญญาณอันเป็นอดีต ย่อมไม่ชื่นชมวิญญาณในอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายรูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม เวทนาทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม สัญญาทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา สังขารอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม สังขารทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกนี้เราเรียกว่า ย่อมทำให้พินาศย่อมไม่ก่อย่อมละทิ้งย่อมไม่ถือมั่นย่อมเรี่ยราย ย่อมไม่รวบรวมเข้าไว้ย่อมทำให้มอดไม่ก่อให้ลุกโพลงขึ้น อริยสาวกย่อมทำอะไรให้พินาศ ย่อมไม่ก่อซึ่งอะไร เธอย่อมทำรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้พินาศ ย่อมไม่ก่อซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อมละทิ้งอะไรย่อมไม่ถือมั่นอะไร เธอย่อมละทิ้งซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อมไม่ถือมั่นซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อมเรี่ยรายอะไรย่อมไม่รวบรวมอะไรไว้ เธอย่อมเรี่ยรายซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อมไม่รวบรวมซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อมทำอะไรให้มอดย่อมไม่ก่ออะไรให้ลุกโพลงขึ้น เธอย่อมทำรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้มอด ย่อมไม่ก่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้ลุกโพลงขึ้น ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในรูปทั้งในเวทนาทั้งในสัญญาทั้งในสังขารทั้งในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่า ย่อมไม่ก่อ ย่อมไม่ทำให้พินาศ แต่เป็นอันว่าทำให้พินาศได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่ละ ย่อมไม่ถือมั่น แต่เป็นอันว่าละได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่เรี่ยราย ย่อมไม่รวบรวมไว้ แต่เป็นอันว่าเรี่ยรายได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่ทำให้มอด ย่อมไม่ก่อให้ลุกโพลงขึ้น แต่เป็นอันว่าทำให้มอดได้แล้วตั้งอยู่ อริยสาวกย่อมไม่ก่อย่อมไม่ทำอะไรให้พินาศ แต่เป็นอันว่าทำให้พินาศได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่ก่อย่อมไม่ทำให้พินาศ ซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่เป็นอันว่าทำให้พินาศได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่ละ ย่อมไม่ถือมั่นซึ่งอะไร แต่เป็นอันว่าละได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่ละ ย่อมไม่ถือมั่นซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่เป็นอันว่าละได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่เรี่ยราย ย่อมไม่รวบรวมซึ่งอะไรไว้ แต่เป็นอันว่าเรี่ยรายได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่เรี่ยราย ย่อมไม่รวบรวมซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่เป็นอันว่าเรี่ยรายได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่ทำให้มอด ย่อมไม่ก่อให้ลุกโพลงขึ้นซึ่งอะไร แต่เป็นอันว่าทำให้มอดได้แล้วตั้งอยู่ ย่อมไม่ทำให้มอด ย่อมไม่ก่อให้ลุกโพลงขึ้นซึ่งรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่เป็นอันว่าทำให้มอดได้แล้วตั้งอยู่ ภิกขุทั้งหลาย เทวดาพร้อมด้วยอินทร์ พรหม และประชาบดี ย่อมนมัสการภิกขุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้มาจากที่ไกลเทียว กล่าวว่า ข้าแต่ท่านบุรุษอาชาไนย ข้าแต่ท่านบุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนมัสการท่าน เพราะข้าพเจ้าไม่อาจจะทราบ สิ่งซึ่งท่านอาศัยแล้วเพ่งของท่านนี้